กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งในวิทยาการคำนวณบายครูมั่มนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการใช้งานเทคโนโลยีเบื้องต้นนะครับซึ่งคลิปนี้คุณครูทำมาเพื่อจะเป็นการทบทวนพวกเรานะครับเนื่องจากใกล้สอบแล้วนะครับ สิ่งที่นักเรียนได้รับรู้วันนี้นะครับก็คือการใช้เทคโนโลยีการสร้างการจัดเก็บและการเรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ นะครับนักเรียนพร้อมที่จะไปกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ ครับเรามาดูในเรื่องของการเปิดปิดอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับซึ่งคุณครูได้ยกตัวอย่างนะครับอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับซึ่งนักเรียนคงอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับทั้งสามอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับคอมพิวเตอร์ วางตั้งนะครับหรือเครื่องพิมพ์นะครับซึ่งทั้งสามอย่างนักเรียนคงจะเคยเห็นนะครับเมื่อต้องการเปิดปิดอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับนักเรียนก็ต้องนึกถึงปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มปิดนะครับบนอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศนี้นะครับซึ่งสัญลักษณ์ในการเปิดปิดส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นรูป วงกลมแล้วก็มีขีดขั้นกลางนะครับส่วนใหญ่แล้วปุ่มเปิดหรือปุ่มปิดก็จะเป็นปุ่มเดียวกันนะครับนักเรียนครับสำหรับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แบบสำเร็จนะครับซึ่ง คอมพิวเตอร์แบบสำเร็จเนี่ยก็จะมีเคสนะครับอยู่ในตัวนะครับซึ่งอยู่ทางด้านหลังของจอมอนิเตอร์นะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือในรูปแบบที่มีเคสนะครับอย่างที่นักเรียนเห็นอยู่ในรูปภาพนะครับในการเปิดปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับนักเรียนก็จะต้องกด ปุ่มเปิดนะครับปุ่มปิดซึ่งอยู่ที่ ซี พี ยู นะครับตัวแดงๆ ซี พี ยู ตรงนี้นะครับอยู่ที่ปุ่มแดงๆนะครับคุณครูก็ ยกตัวอย่างปุ่มแดงให้นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ที่หน้าเครื่อง ซี พี ยู นะครับ ปุ่มเปิดปุ่มปิดก็จะอยู่ปุ่มเดียวกันนะครับเปิดที่ ซี พี ยู ก่อนถึงจะไปเปิดที่หน้าจอนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สำเร็จนะครับที่มี ซี พี ยู ในตัวนักเรียนก็สามารถที่จะเปิดปุ่มที่หน้าจอได้เลยนะครับ อย่างที่สองก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์วางตั้งนะครับ หรือวางตักนะครับแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ปุ่มโน้ตบุ๊กก็จะมีปุ่มเปิดปุ่มปิดอยู่ที่เครื่องนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ที่ด้านบนของที่เป็นคล้ายๆกับคีย์บอร์ดนะครับ การเปิดคอมพิวเตอร์วางตักหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะให้ กดปุ่มเปิดปุ่มปิดบนเครื่องนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับที่ยกตัวอย่างมาก็คือเครื่องพิมพ์หรือปรินเตอร์นะครับ ปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับ ก็จะอยู่ที่หน้าเครื่องนะครับ นักเรียนการเปิดเครื่องพิมพ์ก็ให้กดปุ่มเปิดหรือปิดบนเครื่องพิมพ์นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศอีก สาม ชิ้นนะครับ ที่มีวิวัฒนาการค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็ก้าวไกลนะครับ สาม ชิ้นนี้ได้แก่โทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ว่าโทรศัพท์มือถือนั้นมีการใช้งานอย่างไร ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยโทรศัพท์มือถือมีวิวัฒนาการค่อนข้างที่จะก้าวไกลนะครับ สามารถที่จะโทรคุยกันแล้วเห็นหน้าเห็นตากันได้นะครับ สามารถที่จะส่งงานเมสเสจส่งรูปภาพนะครับ การตัดต่อรูปภาพ การถ่ายภาพ การดูหนังฟังเพลง สร้างความเพลิดเพลินให้กับมนุษย์ ล้วนแล้วโทรศัพท์มือถือสามารถที่จะทำได้นะครับ ชิ้นที่สองก็คือแท็บเล็ตนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานก็จะค่อนข้างคล้ายกับโทรศัพท์มือถือแต่ต่างกันที่หน้าจอนะครับ แท็บเล็ตอาจจะมีความกว้างมากกว่านะครับ เห็นภาพได้ชัดกว่า แต่การใช้งานเทียบเคียงใกล้เคียงกันนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือนาฬิกานะครับ ซึ่งมีวิวัฒนาการที่ก้าวไกลในปัจจุบันก็จะเป็นสมาร์ทวอทช์นะครับ ที่จะสามารถนะครับดูแลสุขภาพของเราได้ สามารถที่จะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ หรือการอัดเสียง นะครับ ซึ่งเป็นไปได้มากกว่าการดูเวลานะครับ ทั้ง สาม ชิ้นนะครับ เป็นเทคโนโลยีสารสนเทศที่มนุษย์ ได้สร้างขึ้นคิดค้นขึ้น เพื่อทำให้มนุษย์นั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันนะครับ โปรแกรมแรกนะครับที่อยากให้นักเรียนทำความรู้จักนะครับ ก็คือโปรแกรม Microsoft Word นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้พิมพ์งานเอกสารนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับ นักเรียนอาจจะต้องใช้โปรแกรมนี้นะครับ ในการพิมพ์งานเอกสาร ซึ่งจะมีวิวัฒนาการที่ก้าวไกลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ มีสัญลักษณ์เป็นรูปตัว ดับเบิลยู นะครับ ในการค้นหาสัญลักษณ์เมื่อนักเรียนเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นคล้ายๆกับ โฟลเดอร์นะ เป็นคล้ายๆกับ สมุดสีอะไรครับ สีออกฟ้าๆม่วงๆนะครับ ถ้าเจอสัญลักษณ์นี้นะครับ ก็คือโปรแกรม Microsoft Word นะครับ หรือนักเรียนอาจจะพิมพ์คำว่า Microsoft Word ที่ช่อง Search นะครับ ของของเครื่องนะครับ นักเรียนก็อาจจะเจอโปรแกรมนี้นะครับ วิธีการเข้าก็คือดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อทำการเปิดโปรแกรม เมื่อนักเรียนเปิดดับเบิลคลิกแล้ว หน้าจอก็จะปรากฏขึ้นให้แบบนี้นะครับ คราวนี้มาดูต่อครับในเรื่องของ เครื่องมือต่างๆในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ที่สำคัญสำคัญนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ อันแรกก็คือการ สร้างหรือ New นะครับเป็น เครื่องมือในการสร้างเอกสารใหม่นะครับ เครื่องมือที่สองนะครับเป็นเครื่องมือ Open หรือเครื่องมือเปิดเอกสารที่ได้จัดเก็บงานไว้แล้วนะครับ ซึ่งจะมีนามสกุล dot dot นะครับ dos นะครับหรือ dosx นะครับ อันที่สามคือปุ่มบันทึกนะครับ เป็นการบันทึกเอกสารนะครับ รูปเครื่องปริ้นแน่นอนครับ เป็นการพิมพ์นะครับ เอกสารลงบนกระดาษนะครับ รูปกระดาษสองแผ่นนะครับ เราเรียกว่าคัดลอกจำไว้นะครับ เป็นรูปแผ่นไม้นะครับ แผ่นไม้แล้วมีกระดาษเล็กๆ เราเรียกว่าปุ่มวางนะครับ ปุ่มนี้จะใช้ร่วมกับปุ่มคัดลอกนะครับ เครื่องมือคัดลอกเมื่อกดปุ่มคัดลอกนี้แล้วนะครับ ก็จะกดปุ่มวางอีกหนึ่งครั้งเพื่อวางนะครับ ข้อความหรือรูปภาพที่นักเรียนคัดลอกไว้นะครับ อันต่อไปครับ ปุ่มแบบอักษรนะครับ เปลี่ยนรูปแบบอักษรคือตรงนี้นะครับ ซึ่งค่านะครับในบางเครื่องนะครับ ค่าของเครื่องก็อาจจะตั้งฟอนต์ไว้แบบนี้นะครับ ปุ่มต่อไปนะครับ ขนาดของตัวอักษรนะครับ แล้วก็ปุ่มต่อไปสีแบบอักษรนะครับ และอีกสามปุ่มครับ คือปุ่มหนา ปุ่มเอียง และขีดเส้นใต้นะครับ ปุ่มเหล่านี้นะครับเป็นปุ่มพื้นฐานนะครับในชุดคำสั่งของโปรแกรม Microsoft Word ซึ่งคุณครูอยากให้นักเรียนได้เรียนรู้ลักษณะรูปร่างหน้าตาของ คำสั่งต่างๆไว้นะครับ ต่อไปครับเป็นโปรแกรม Paint นะครับ โปรแกรม Paint เป็นโปรแกรม Paint นะครับ เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับการสร้างภาพ การวาดภาพกราฟิกต่างๆ เบื้องต้นนะครับ ซึ่งนักเรียนอาจจะเคยพบเคยเห็นหรือเคยทำมาแล้ว สัญลักษณ์ก็จะมีรูปจานสีแล้วก็พู่กันนะครับ ง่ายๆครับ เหมือนเดิมครับ ก็ดับเบิลคลิกเพื่อทำการเปิดโปรแกรม นะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมแล้วหน้าตาของโปรแกรม Paint ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่นักเรียนเห็นที่ ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เล็กๆ ตรงนี้นะครับ มาดูนะครับเครื่องมือพื้นฐานนะครับ เครื่องมือพื้นฐานในชุดคำสั่งของโปรแกรม Paint มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะ ชุดคำสั่งแรกนะครับ เป็นชุดคำสั่งในเรื่องของการวางการตัดการคัดลอกนะครับ ชุดคำสั่งที่สองเป็นชุดเกี่ยวกับการปรับขนาดรูปภาพการหมุนรูปภาพนะครับ ชุดคำสั่งที่สามนะครับ เป็นชุดคำสั่งของ ดินสอตัวเลือกดินสอ การใส่สีสัน การพิมพ์อักษร ยางลบนะครับ การดูสีแล้วก็การขยายภาพนะครับ อย่างที่สาม เครื่องมือที่สาม เป็นตัวเลือกของพู่กันนะครับ ซึ่งจะมีหลากหลายขนาดให้เลือกนะครับ เครื่องมือที่ห้านะครับก็เครื่องมือรูปร่างรูปแบบต่างๆนะครับ เครื่องมือที่หกนะครับเครื่องมือของการปรับขนาดของเส้นนะครับ และเครื่องมือสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือ การเลือกสีนะครับซึ่งสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบที่ Edit Color นะครับเมื่อเรียนกดที่ Edit Color เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกสีเพิ่มเติมได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือชุดคำสั่งของโปรแกรม Paint ที่คุณครูอยากให้นักเรียนได้รู้จักทำความรู้จักรูปร่างหน้าตานะครับของเครื่องมือต่างๆไว้นะครับ และท้ายกิจกรรมนี้นะครับคุณครูมีเก้าข้อคำถาม ความท้าทายในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเบื้องต้นนะครับ มีเพียงเก้าข้อเท่านั้นง่ายๆนะครับ นักเรียนไปร่วมสนุกกับการตอบคำถามนะครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูในการทำคลิปการสอนครั้งต่อไป หากนักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับนักเรียนสามารถกดคลิปวิดีโอนี้ย้อนหลัง รับชมอีกหนึ่งครั้งเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนมากยิ่งขึ้น นักเรียนพร้อมกันหรือยังครับกับเก้าข้อคำถาม การใช้เทคโนโลยีเบื้องต้น ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมรับฟังและร่วมแสดงความคิดเห็นกันเลยครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ Question ไนน์ ท้าทายความรู้วิทยาการคำนวณป หนึ่ง อี พี สี่ ตอนการใช้งานเทคโนโลยีเบื้องต้น ไปดูคำถามกันเลยค่ะ ข้อ หนึ่ง ข้อใดเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น ก นาฬิกาอัจฉริยะ แท็บเล็ต กล้องถ่ายภาพ ข สีเทียน หนังสือ ดินสอ ไม้บรรทัด กบเหลาดินสอ ยางลบ เดี๋ยวจะมีการจับเวลานะคะ เริ่ม หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ นาฬิกาอัจฉริยะ แท็บเล็ต กล้องถ่ายภาพ ข้อ สอง ข้อใดสามารถระบุส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ที่สำคัญได้เหมาะสมที่สุด ก มอนิเตอร์ speaker เมาส์ คีย์บอร์ด ข มอนิเตอร์ เคส speaker เมาส์ คีย์บอร์ด จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ มอนิเตอร์ เคส speaker เมาส์ คีย์บอร์ด ข้อ สาม ข้อใดคือการจับเมาส์ใช้งานได้ถูกต้อง เด็กๆดูจากรูปภาพนะคะ ก ข จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ขอไข่ค่ะ ข้อสี่ ข้อใดคือการคลิกเมาส์หรือการกดเมาส์ที่ปุ่มซ้ายหนึ่งครั้ง เด็กๆสังเกตจากรูปภาพนะคะ กอไก่ ขอไข่ จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่ค่ะ ข้อห้า หากเราต้องการพิมพ์ข้อความเข้าไปในคอมพิวเตอร์ เราควรใช้อุปกรณ์ใด ก คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ ขอ เมาส์ จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ คีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์ ข้อหก ข้อใดคือการวางมือในการใช้งานคีย์บอร์ดอย่างถูกวิธี ก หักข้อมือลงหรือเอียงซ้ายขวา ขอ ยืดข้อมือให้ตรงขยับเฉพาะนิ้ว จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ยืดข้อมือให้ตรงขยับเฉพาะนิ้ว ข้อเจ็ด หากเราต้องการกดเปิดหรือกดเลือกบนหน้าจอสัมผัส เราควรใช้คำสั่งใด ก แตะหรือแตะสองครั้ง ขอ ปัดนิ้วคือการกดค้างและเลื่อนอย่างเร็ว จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ แตะหรือแตะสองครั้ง ข้อแปด ข้อใดเป็นการแสดงลำดับขั้นตอนการเปิดคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสม ก หนึ่ง เสียบปลั๊กไฟให้ผู้ปกครองทำให้ สอง กดปุ่มเปิดเครื่อง สาม รอจนกว่าเครื่องพร้อมทำงาน ขอ หนึ่ง กดปุ่มเปิดเครื่อง สอง รอจนกว่าเครื่องพร้อมทำงาน สาม เสียบปลั๊กไฟให้ผู้ปกครองทำให้ จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง เสียบปลั๊กไฟให้ผู้ปกครองทำให้ สอง กดปุ่มเปิดเครื่อง สาม รอจนกว่าเครื่องพร้อมทำงาน ข้อเก้า ข้อใดเป็นการแสดงลำดับขั้นตอนการปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสม ก หนึ่ง ปิดโปรแกรมให้หมดทุกโปรแกรม สอง ถอดปลั๊กไฟและคุมเครื่องให้เรียบร้อย ขอ หนึ่ง ปิดโปรแกรมให้หมดทุกโปรแกรม สอง ใช้คำสั่งปิดเครื่องหรือชัตดาวน์ สาม ถอดปลั๊กไฟและคุมเครื่องให้เรียบร้อย จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ หนึ่ง ปิดโปรแกรมให้หมดทุกโปรแกรม สอง ใช้คำสั่งปิดเครื่องหรือชัตดาวน์ สาม ถอดปลั๊กไฟและคลุมเครื่องให้เรียบร้อย สรุปกิจกรรม อุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น เช่นการใช้เมาส์ คีย์บอร์ด จอสัมผัส การรู้จักหน้าที่ของอุปกรณ์ต่างๆ ทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมกับลักษณะของอุปกรณ์ การเปิดปิดอุปกรณ์เทคโนโลยีอย่างถูกต้อง ทำให้สามารถใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีเหล่านี้ เพื่ออำนวยความสะดวก สร้างประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และการเรียนได้